สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับการเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ กับครูนัยรัตน์ สงคราม หรือครูแคทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การบวกลบคูณหารที่ไม่มีวงเล็บที่มีมากกว่า 3 จำนวน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ 2 คูณด้วย 3 ลบด้วย 4 หารด้วย 2 เท่ากับจำนวนใด ข้อนี้จะมีเด็กๆคนไหนช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ได้บ้างคะ มีเด็กหญิงแก้วตากับเด็กหญิงออมสินจะมาช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ข้อนี้ค่ะ เด็กหญิงแก้วตาหาผลลัพธ์ได้เท่ากับ 4 เด็กหญิงออมสินหาผลลัพธ์ได้เท่ากับ 1 เรามาดูขั้นตอนการคำนวณหาผลลัพธ์ของเด็กหญิงแก้วตาและเด็กหญิงออมสินกันนะคะ เด็กหญิงแก้วตาบอกว่า นำ2คูณด้วย3ได้เท่ากับ6แล้วนำ4หารด้วย2ได้เท่ากับ2จากนั้นนำ6ลบด้วย2ได้เท่ากับ4เด็กหญิงออมสินบอกว่า นำ2คูณด้วย3ได้เท่ากับ6แล้วนำ6ลบด้วย4ได้เท่ากับ2จากนั้น2หารด้วย2ได้เท่ากับ1ผลลัพธ์ของเด็กหญิงแก้วตาและเด็กหญิงออมสินไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กหญิงแก้วตาและเด็กหญิงออมสินมีขั้นตอนการคำนวณแตกต่างกันจึงทำให้ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันแล้วเราจะมีขั้นตอนการคำนวณอย่างไร ให้ได้คำตอบที่เท่ากันและถูกต้อง ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องมีข้อตกลงร่วมกัน ข้อตกลงคือ การหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารและคน ที่ไม่มีวงเล็บ ให้หาผลลัพธ์ของการคูณหรือการหารก่อน กรณีที่การคูณการหารอยู่ติดกัน ให้หาผลลัพธ์จากซ้ายไปขวา จากนั้นจึงหาผลลัพธ์ของการบวกหรือการลบจากซ้ายไปขวา เรามาดูการคำนวณข้อแรกกันนะคะ ข้อนี้เด็กหญิงแก้วตาคำนวณได้ถูกต้อง เรามาดูขั้นตอนการคำนวณของเด็กหญิงแก้วตากันค่ะ เด็กหญิงแก้วตาบอกว่า2คูณด้วย3ได้เท่ากับ6แล้วนำ4หารด้วย2ได้เท่ากับ2จากนั้น6ลบด้วย2ได้เท่ากับ4เรามาคำนวณข้อต่อไปกันนะคะ485คูณด้วย237ลบด้วย 177,606 หารด้วย46เท่ากับจำนวนใด นักเรียนคิดว่าข้อนี้เราจะหาผลลัพธ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กหญิงออมสิน เด็กหญิงออมสินบอกว่าหาผลลัพธ์จากการคูณหรือการหารก่อน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณและการหารมาลบกัน เรามาดูขั้นตอนการคำนวณกันอีกครั้งนะคะ ขั้นที่ 1 485 คูณด้วย 237 ขั้นที่ 2 177,606 หารด้วย 46 ขั้นที่ 3 นำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณและการหารมาลบกัน จะมีเด็กๆคนไหนมาช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ได้บ้างคะ มีเด็กหญิงแก้วตาจะมาช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ค่ะ เด็กหญิงแก้วตาบอกว่าหาผลคูณก่อน นำ 485 คูณด้วย 237 ได้เท่ากับ 114,945 จากนั้นนำ 177,606 หารด้วย 46 ได้เท่ากับ 3,861 แล้วนำ 114,945 ลบด้วย 3,861 ได้เท่ากับ 111,084 เก่งมากเลยค่ะเด็กหญิงแก้วตา เรามาตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขกันนะคะ ข้อนี้เราจะหาผลคูณก่อน 485 กด 4 8 5 คูณด้วยกดเครื่องหมายคูณค่ะ 237 กด 2 3 7 จากนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับ จะได้ผลคูณคือ 114,945 ครูขอจดผลลัพธ์ที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้ใส่กระดาษไว้ก่อนนะคะ 114,945 นักเรียนต้องกดปุ่มเคลียร์เพื่อให้หน้าจอเป็นเลขศูนย์ก่อนนะคะ เราจะคำนวณหาผลหารค่ะ 177,606 หารด้วยกดเครื่องหมายหารค่ะ 46 กด 46 หลังจากนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับ จะได้ผลหารคือ 3,861 คุณครูขอจดผลหารที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้ก่อนนะคะ 3,861 นำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณและการหารมาลบกันค่ะ 114,945 กด 1 1 4 9 4 5 ลบด้วยกดเครื่องหมายลบค่ะ 3,861 กด 3 8 6 1 หลังจากนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ผลลบคือ 111,084 เรามาดูพร้อมกันสิคะว่า การคำนวณที่ได้จากเครื่องคิดเลข และการคำนวณที่ได้ก่อนหน้านี้ผลลัพธ์ตรงกันใช่ไหมคะ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกัน แสดงว่าการคำนวณข้อนี้ของเราถูกต้อง เรามาคำนวณข้อต่อไปกันนะคะ 4,098 บวกกับ 312 คูณด้วย 25 หารด้วย 100 เท่ากับจำนวนใด นักเรียนคิดว่าเราจะหาผลลัพธ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กชายต้นกล้า เด็กชายต้นกล้าบอกว่า หาผลคูณก่อน แล้วนำผลคูณที่ได้หารด้วย 100 จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้จากการหารด้วย 100 บวกกับจำนวนแรก เรามาดูลำดับขั้นการคำนวณกันอีกครั้งนะคะ ขั้นที่ 1 นำ 312 คูณด้วย 25 ขั้นที่ 2 นำผลคูณที่ได้หารด้วย 100 ขั้นที่ 3 นำผลหารที่ได้จากขั้นที่ 2 มาบวกกับจำนวนแรก คือ 4,098 เด็กๆคนไหนจะมาช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ข้อนี้ได้บ้างคะ เด็กหญิงแก้วตาจะมาช่วยคุณครูหาผลลัพธ์ข้อนี้ค่ะ เด็กหญิงแก้วตาบอกว่าหาผลคูณก่อน นำ 312 คูณด้วย 25 ได้เท่ากับ 7,800 แล้ว 7,800 หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 78 จากนั้นนำ 4,098 บวกกับ 78 ได้เท่ากับ 4,176 เก่งมากเลยค่ะ เด็กหญิงแก้วตา เรามาตรวจสอบคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขกันนะคะ เราจะทำการหาผลคูณก่อนค่ะ 312 กด 312 คูณด้วยกดเครื่องหมายคูณค่ะ 25 กด 25 กดเครื่องหมายเท่ากับได้ผลคูณคือ 7,800 จากนั้นเราจะทำการหารต่อกันเลยนะคะ โดยการกดเครื่องหมายหารค่ะ หารด้วย 100 กด 100 กดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อทราบผลหารค่ะ ได้ผลหารคือ 78 เราสามารถดำเนินการบวกกับจำนวนแรกได้เลยนะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ บวกด้วย 4,098 กด 4 0 9 8 หลังจากนั้นกดเครื่องหมายเท่ากับอีกครั้งค่ะ เราจะได้ผลบวกออกมาคือ 4,176 เรามาดูกันสิคะว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณด้วยเครื่องคิดเลข กับการคำนวณก่อนหน้านี้ ตรงกันใช่ไหมคะ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกันแสดงว่าการคำนวณข้อนี้ของเราถูกต้อง เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้จบแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัด 4.3 หน้า 77 และแบบฝึกหัด 4.5 หน้า 80 ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนเองค่ะ วันนี้พี่นกฮูกจะมาบอกสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ พี่นกฮูกบอกว่าการหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หาร และคน ที่ไม่มีวงเล็บ ให้หาผลลัพธ์ของการคูณ หรือการหารก่อน กรณีที่การคูณการหารอยู่ติดกัน ให้หาผลลัพธ์จากซ้ายไปขวา จากนั้นจึงหาผลลัพธ์ของการบวก หรือการลบจากซ้ายไปขวา แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ